โอเคครับผมก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะครับผมวันนี้ก็พามาจัดเกม Reel Love นะผมในหน้าค่ายของ messiten นะครับ มาครับวันนี้ทุนเรา สิบห้าเค นะเราเริ่ม bet กันดอกละห้าร้อยไปเลยนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ปังนะครับผมเดี๋ยวจะได้น้อยนะ bet ยาวอุ้ยเราเข้า free game เลยเหรอ What เข้า free game ภายในสองทีเนี่ยนะเกินสิบรอบนะครับผมโอ้โหเดือดเกินไปแล้วนะแต่เหมือนจะไม่ค่อยมาเลยเจ็ดร้อยครับอืมแล้วจุ๊บจุ๊บไปทีครับมาอีกครับผมสี่พันนะมาอีกสองร้อยครับไปครับแล้วได้หนึ่ง free spin อือหือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับลองนี้ได้อีกครับสามพันหกน้อยนะถือว่าน้อยอยู่เลยเพิ่งแตกเป็นแบบหลายๆหมื่นแล้วได้แล้วหกร้อยเจ็ดสิบห้าครับรอบสุดท้ายมาไหมคูณเข้าไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเกินนะเราเล่นกันต่อดีกว่านะครับปกติจะเลิกได้แต่ว่าผมคิดว่าผมอยากเล่นต่อเร็วเลยไม่ได้เล่นนานละเอามันนะเล่นเอาสนุกนะตอนนี้ไม่ได้เล่นเอาตังค์ขนาดนั้นนะตังค์เป็นแค่ผลพลอยได้เว้ยไปสิวะหนึ่งพันครับ Turbo Auto หนึ่งพันไหมฮะหรือเรียกว่า Turbo Auto Max นั่นเองนะฮะขอหน่อยขอปังๆหน่อยอยากได้แบบปังๆปุริเย่นะครับสองสองห้าครับแปดร้อยเริ่มลดแล้วนะอุ๊ยเข้า free game รอบสองโอ้โหดีจริงว่ะแป๊บๆเข้าอีกแล้วนะของจริงมาครับสิบรอบของเรานะฮะพ่อหนุ่มนักรักนะได้หนึ่งฟรีครับดูดเก่งดูดเก่งไรเก่งแหละอุ้ยได้สองฟรีว่ะรอบนี้ได้เก้าร้อยกับสอง free spin นะครับผมสวยงามครับไปครับจุ๊บไปคนละทีเพิ่มตัวคูณเข้าไปฮะแล้วได้อีกหนึ่งฟรีอ่ะสวยดิแจ๋วดิอย่างเงี้ยจุ๊บไปคนละทีครับโอ้โหตอนนี้ตัวคูณเดือดๆแล้วนะโอ้โหแต่ไม่เข้าให้เลยมันเข้ายากหรอวะเกมนี้เข้าไม่ยากไม่เหรอวะอ่ะจุ๊บต่อไปครับแล้วรอบนี้คูณห้าเข้าไปนะครับผมโอ้โหมาอีกครับได้มาสองพันหกนะกรุบกรุบไปทีจุ๊บไปคนละทีตอนนี้คูณหก โอ้โห ตัวคูณคูณเจ็ดคูณเจ็ดคูณหกอะนะ มาหน่อยครับ แล้วรอบนี้มีคูณแปดมาครับ ได้เท่าไหร่เนี่ย หกพันครับ มาครับ เริ่มสวย สองรอบท้าย สองร้อยห้าสิบ กับหนึ่ง free spin เออ มาดิ จบอีกคนละทีอะ มาอีกไหม สวยได้อีกสองพันหก โอ้โห เรียบร้อยนะ เข้าสองรอบไปนะ เจ๋งดีวะ เข้าง่ายดีวะ รอบนี้จ่ายเยอะขึ้นนะ จ่ายมาหมื่นแปดเลยนะครับ โอเค เอาอีกสักหน่อยนะ ใกล้ละ ใกล้จะเลิกละ ไม่ ไม่ทำให้ขาดทุนหรอก อือหือ ใจเย็นจะดูดอย่างนี้กับข้าไม่ได้นะเว้ย เองจ่ายข้ามาเลย โอ้โห เอาให้เหลือสักสองหมื่นเลิกละไอ้สัตว์ แล้วเต็มกระดานแบบนี้ครับผม เจ็ดพันเจ็ด เอาเข้าฟรีเกมรอบสามนะ โอ้โห เข้าเรื่อยนะ รอบนี้ขอปังๆหน่อยนะ ถ้าจบรอบนี้ผมเลิกนะผมสามรอบแล้ว มันคงไม่มีดีไปกว่านี้แล้วล่ะ ดีกว่านี้ก็เกิน แห้งจัง เอาแล้วมาครับ เป็นแถบแบบนี้ หกพันเจ็ด เริ่มสวยครับ เก้าร้อยห้าสิบ เออ ต้องอย่างนี้ดิวะ ต้องมาเรื่อยๆดิ จะมามาหายหายไม่ได้ แล้วเขียวเต็มเต็มแบบนี้ได้สองพันสี่ครับ มีสามหมื่นเจ็ดแล้วนะ เขียวสามอันอีกพันห้าครับ สี่หมื่นไหม เอาให้ได้สักสี่หมื่นได้ไหม รอบท้าย รอบท้ายจบไปคนละทีแล้วได้อีกครับผม โอ้โห พันห้า แตะสี่หมื่นพอดีว่ะ แม่งตามคำขอเป๊ะ โอเคเลยนะครับผม คลิปนี้ก็บวกไปตามระเบียบเรียบร้อยนะ ไปถอนดีกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน